วันนี้ก็เป็น วันพระนะ แรม 15 ค่ำ เดือน 4เป็นวันของการ ฟังธรรม การฝึกฝนพัฒนาตัวเอง จริงข้างขึ้นข้างแรมนี่ ก็ดูยากเหมือนกันนะ สมัยก่อนดู พ่อแม่ปู่ย่าตายายอย่างนี้ ท่านจะมี รู้วันศีลวันพระของท่าน พอถึงวันศีลวันพระที่ท่านก็บอกให้ ไปเก็บดอกไม้มาบูชาพระแล้วนะ เย็นมานี่ก็บอก ไปเก็บดอกไม้มาบูชาพระน้อยนะ ท่านก็จะมา อยู่หน้าพระหน้าหิ้งพระ สวดมนต์แล้วก็ เอา ดอกไม้ ขึ้นบูชาพระนะ ทุก8 ค่ำ 15 ค่ำ ท่านจะทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง ซึ่ง เด็กรุ่นใหม่ก็จะ งงๆหน่อย ไม่ค่อยรู้จักข้างขึ้นข้างแรมสักเท่าไหร่ แต่ถ้า ผู้ที่ ท่านคอยสังเกตคอย ให้ความสนใจในเรื่องนี้ท่านก็จะจำได้ดีนะ ในเรื่องของวัน สำคัญอย่างนี้นะ อันนั้นก็อาทิตย์ละครั้งแหละ ที่ญาติโยมก็ไปอยู่วัดอยู่วากัน ฝึกหัดขัดเกลากัน อันนั้นก็ต้องผ่าน อุปสรรค ปัญหาอะไรต่างๆ คนที่สละตัวเองมาอยู่วัดได้เนี่ยก็ต้อง มีความเด็ดเดี่ยวนะมีความกล้ามีความ มุ่งมั่นแหละ อย่างน้อยก็ ชนะใจตัวเองได้ ฝึกออกจาก ความคุ้นชินเดิมๆออกจากบ้านจากช่องจากลูกจากหลานจากทรัพย์สมบัติสลิงคาร อะไรต่างๆ ที่มันคอยดึงผูกรัด ติด ตึงเราไว้ นั้นพระพุทธเจ้าในก่อนที่ท่านจะตรัสรู้นี่ท่านก็ ทรงเอาชนะพญามาร ในใจของท่านนี่แหละนะตั้งแต่ ตัดสินใจออกจากรั้วจากวังไป ดำเนินออกบวชนะ ท่านยังมีเยอะกว่าพวกเรานะ ท่านก็ยังตัดสินใจออกจาก สิ่งเหล่านั้นได้ ดังนั้นนี่ การ ชนะพญามารนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ซึ่งถ้ากล่าวถึงพญามารนี่ก็ มีอยู่หลักๆอยู่5ตัวด้วยกัน5อย่างด้วยกันนะ เขาเรียกว่ามาร5มารคืออะไร มารก็คือสิ่งที่มันคอยขัดขวาง คนเราไม่ให้ รู้หรือว่า สำเร็จ ในการทำความดี งั้นทุกคนนี่ก็จะมีมารกันคนละอย่างคนละอย่าง ประชากรบนโลกใน 7,500 ล้าน 8,000 ล้านคนนี่นะ ก็จะมีความทุกข์กันคนละอย่าง มีมารกันคนละอย่าง แต่ว่าทุกคนนั้นก็ต้องเจอ มารทั้ง5อย่างนี้นะ มีอะไรบ้างก็มีกิเลสมารนะ กิเลสมารมารคือกิเลสทั้งหลาย มีขันธมาร มารก็คือขันธ์ห้านะ อภิสังขารมาร มารคือความปรุงแต่งอย่างยิ่ง เทวปุตตมาร มารคือ เทวดาเทวบุตรผู้มีมิจฉาทิฏฐิ แล้วก็ มัจจุมาร มารคือความตายนะ ดังนั้นมารทั้ง5อย่างเนี่ย คอยที่จะ ผูกรัดดึงตึงตาเราไว้ ไม่ให้เรานั้นลุในคุณงามความดีต่างๆ คอยขัดขวางคอยขจัด นะสิ่งที่มันจะเป็นกุศล ให้เกิดกับ ใจเรา อย่าง ครูบาอาจารย์สมัยเก่า ท่านจะผูกแต่งเป็นคำคล้องจองเอาไว้นะ ในชื่อของ อำนาจของมารนี่แหละ อย่างเช่นมาร กิเลสมารอย่างนี้ท่านก็จะใช้คำว่าหลอกลวง นะกิเลสเป็นเครื่องหลอกลวง นะหลอกลวงให้เรานั้นลุ่มหลง กิเลสมารก็มี ตัวโลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุนั่นแหละ นะเป็นอกุศลละมูลท่านว่า เป็นรากเหง้าของความไม่ดีทั้งหลาย นะ โลภะนะความอยากได้ใคร่ดี ต่างๆความติดยึดใน กามคุณ ความโลภโมโทสันต่างๆความ ตระหนี่หวงแหน นั่นเป็นชื่อของ ตัวโลภะ โทสะความโกรธความอิจฉาริษยานะโกรธขุ่นเคืองแค้นใจ นะ ความตระหนี่มัจฉริยะนะ อันนี้จะกลุ่มกิเลสของ โทสะ หรือว่าโมหะความหลงอย่างนี้นะ ความไม่รู้ตามความเป็นจริง นะ มีความ หลง ความมืดบอดความมัวเมาเนี่ย อันนี้เป็นตัวกิเลสมาร เป็นตัวหลอกลวง นะหลอกลวงให้เรานั้นลุ่มหลง ไปจาก ความงามความดีทั้งหลาย นั้นพระพุทธเจ้าท่าน ชนะพญามารก็ทรงชนะพญามารตรงนี้แหละ พญามารที่มัน ยึดติดฝังใจมาหลายภพหลายชาติ ไม่ได้มา วันหนึ่งก็มาถอดถอน กิเลสมารเหล่านี้ออก พอกิเลสมารเหล่านี้มันหลุดล่อนออกไปแล้วเนี่ย มันก็สบายละนะ ถ้ามีพระพุทธเจ้านะเป็นต้นมา แล้วก็มีพระอรหันต์ทั้งหลาย เขาเรียกว่าเป็นสอนุปาทิเสสนิพพานนะ เป็นนิพพานที่ว่ากิเลสดับ แต่ว่ายังเหลือขันธ์อยู่นะ แต่ว่ากิเลสสมาน นี้ได้ดับไปแล้วนะ เป็นสอนุปาทิเสสนิพพานนะ นิพพานของ พระอรหันต์ที่ยังมีชีวิตอยู่นะ นี่พระเจ้าแหละเป็นต้นมา ตลอดจน พระอริยสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่ท่านหมดสิ้นกิเลสแล้วเนี่ยนะ อันนี้คือตัว กิเลสมารเป็นตัวหลอกลวง งั้นถ้าเราหลุดพ้นจากตรงนี้ได้แล้วก็หลุดพ้นจากความหลอกลวง งั้นตัว กิเลสมารตัวนี้นะ ถือว่ามีความสำคัญแล้วก็มี อิทธิพลต่อชีวิตของคนเรานี่อย่างมาก งั้นพอเราทุกข์กันอยู่ทุกวันนี้ก็ พอโดน กิเลสมารตัวนี้แหละมันหลอกลวงเอา หลอกให้ปั่นซ้ายปั่นขวาหันซ้ายหันขวา ไปตามมันนะ อันนั้นหน้าที่เราก็คือในการที่จะ เอากิเลสออกจากใจเรา นะให้มันเห็น กิเลสที่มันห่างไกลอยู่จากจิตใจเราเนี่ย เวลาที่มี อารมณ์อะไรที่เกิดขึ้นอย่างนี้นะก็ให้เรานั้นได้ รู้เท่าทันนะ ละ เท่าทันละท่วงทีนะ อันนั้นเราจึงว่าฝึกกันนี่แหละ ฝึกในการเจริญสติปัฏฐาน ไม่ให้กิเลสนั้นมันเกาะจิตได้ที่เราสวดกันบ่อยๆ ที่แท้แล้วตัณหาและทิฏฐิย่อมไม่อาจเกิดขึ้นที่ใจของเธอได้ พอเราฝึกเจริญสติปัฏฐานนี่ ตัวตัณหาทิฏฐินี่มันเกิด เกาะใจไม่ได้ ตัวกิเลสมีมากเท่าไหร่กิเลส 1,500 ท่านว่าตัณหา108ใช่ไหม เยอะมาก กิเลส 1,500 ตัณหา108ไม่รู้สารพัดสารเพนะ มันมาทุกรูปแบบแหละ มันมาหลอกลวงนี่คำว่าหลอกลวงนี่คือว่า มันหลอกอยู่ร่ำไป มันหลอกวิธีนี้ไม่ได้มันก็หลอกวิธีอื่น หลอกวิธีอื่นไม่ได้ก็หลอกวิธีนี้ คือหลอกเราอย่างนั้น หลอกให้เราหัวปั่นอยู่อย่างนั้น นะอันนี้เป็นตัว กิเลสมาร นะเป็นตัวหลอกลวงมันว่า นะมันอาศัยอะไรล่ะอาศัย ขันธ์เรานี่แหละ เป็นเครื่องในการหลอกนะ ดังนั้นเราจะให้มันหลอกอีกนานสักเท่าไหร่ แล้วก็ต้องฝึกจิตใจให้มันรู้เท่าทัน มีวิชาขึ้นมา วิชาในตรงข้าม กันกับอวิชชานะความ ไม่รู้ แต่เรามีความรู้ขึ้นมามันก็หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ไป แม้ว่าเราจะหลุดไปชั่วขณะเป็นตทังคปหานก็ตาม นะแต่อย่างน้อยก็ดีนะ ก็ยังมีช่วงเวลาที่เราหลุดพ้นจากเงื้อมมือ ของ กิเลสมารเหล่านี้ได้ นะอันนั้นนี่ พูดง่ายๆว่าเรา ถูกมันครอบงำอยู่นั่นแหละ นะวันหนึ่ง 100% นี่ ถ้าคนที่ไม่ได้ฝึกไม่รู้ อะไรนี่ก็จะถูกมันครอบงำทั้ง 100% แต่ถ้าเรารู้จักชนะตัวเอง ฝืนพยามารบ้างเราก็อาจจะ ชนะมันมาได้บ้าง อาจจะสัก 2% สัก 5% ก็ค่อยๆชนะไป นะแพ้100 ครั้ง ชนะสักครั้งหนึ่งเนี่ยบางทีมันก็อาจจะมีช่องทาง มีลู่ทางได้บ้าง แต่ถ้าเราแพ้อยู่ล่ำไปอย่างนี้ มันก็ ทำให้เรานั้นแพ้อยู่ล่ำไปทุกที อันนี้เป็นตัว หลอกลวง ที่มันคอย บงการชีวิตของคนเรานี่แหละ ให้ทำตามใจมัน ตามใจกิเลส ตามใจสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย เวลาความอยากเกิดขึ้นความโลภความโกรธเกิดขึ้น เราก็ยังทำตามมันนะ มันอยากก็หาให้มันกินอย่างนั้นนะ มันโกรธก็ ไปฆ่าสัตว์บ้างไปด่าว่าคนโน้นบ้าง ไปผูกโกรธคนอื่นบ้างไป เกลียดคนอื่นบ้างไปน้อยใจเสียใจ ไปอิจฉาริษยาคนอื่นบ้าง อันนี้เป็นสภาพที่ โดนหลอก เรียกว่าโดนหลอกนะ โดน กิเลสนี่หลอกเอา สภาพกิเลสมารก็เหมือนกับสภาพของความหลอกลวงนั่นแหละนะ อันนี้คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็เขาเรียกว่าเป็นขันธมาร นะ ครูบาอาจารย์ท่านผูกคำคล้องจองกันว่าเป็นการทวงสิทธิ์ นะอันแรกหลอกลวงอันสองทวงสิทธิ์ นะทำไมถึงว่าขันธมารนั้นเป็นการทวงสิทธิ์ ก็เพราะว่า ขันธ์ห้านั้นมันเป็นมารอย่างหนึ่งเหมือนกัน นะ ขันธมาร ขันธ์ห้าเนี่ยเป็น มารในการที่จะทวงสิทธิ์ โดยชอบธรรมของเขา ทวงสิทธิ์อะไรทวงสิทธิ์ในความเสื่อม รูปขันธ์ก็หมุนวนไปสู่ความเสื่อม เวทนาขันธ์ก็ ไม่ได้ห่างหายไปไหนจากเรา เวลาเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจ เกิดความ สุขกายสุขใจขึ้นมา แม้กระทั่งสุขนะมันก็ยังทวงสิทธิ์ของเราให้หลงไปตามมัน ตัวสัญญาขันธ์มันก็ ชี้ให้เราเห็นว่าความไม่เที่ยงแท้แน่นอนต่างๆเกิดขึ้น นะ สังขารขันธ์ในความ นึกคิดปรุงแต่งต่างๆมันก็ทวงสิทธิ์ในความเสื่อมของมัน วิญญาณขันธ์ตรงนี้นะ มันก็เกิดเกิดดับของมันเหมือนกับคนเล่นกลนี่แหละ ดังนั้นขันธ์ห้าเนี่ยท่านจึงบอกว่าขันธมารเนี่ยมันเป็นมารอย่างหนึ่ง มันมี หน้าที่ของมันในการทวงสิทธิของมัน ทวงสิทธิโดยชอบธรรมของมัน เพราะอะไรเพราะว่าเรานั้นได้ขันธ์ห้าได้อัตภาพนี้มานะเราก็ไม่ได้มาฟรีๆนะ บางคนอาจจะคิดว่าชีวิตนี้เป็นของเรา เราได้มาฟรีๆแหละ ที่แท้แล้วนี่ก็เกิดจากสิ่งที่เราได้กระทำนั่นเองนะ สัตว์บางประเภทมีสี่ขันธ์ บางประเภทมีขันธ์เดียวอย่างนี้ อย่างอสัญญาสัตตพรหมเนี่ยนะ มีขันธ์เดียว มีขันธ์ขันธ์เดียว เกิดสมุฏฐานก็ไม่ครบทั้ง4สมุฏฐานด้วย อย่างคนเราเนี่ยเกิดครบทั้ง4สมุฏฐานนะ ทั้งกรรมทั้งจิตทั้งอุตุทั้งอาหาร นะแต่ว่าอสัญญาสัตตพรหมนั้นเกิดแค่2สมุฏฐานแค่นั้นเองนะ เป็นกรรมกับตัวอุตุ มีแค่จิต มีแค่ รูปเดียวไปเกิด นามนี่ไม่เกิดละ แต่ถึงกระนั้นถามว่ามารนี่หลบพ้นมารได้ไหมไม่ได้ แม้กระทั่งมีขันธ์สี่ขันธ์ก็ตามเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะพวกอรูปประพรหมทั้งหลาย จะมีขันธ์เดียวจะมีสี่ขันธ์จะมีห้าขันธ์นี่ก็ ไม่พ้นจากมาร เห็นไหมจะไปขึ้นอยู่บนพรหมหาความสงบอยู่โน่นนี่ก็วันหนึ่งก็ ถูกมันทวงสิทธิ์ นะเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นเจ้าของขันธ์ มันเป็นเจ้าของชีวิตเราขึ้นมา นอกจากหลอกลวงแล้วก็ยังมีทวงสิทธิ์ มันทำไมถึงทวงสิทธิ์ได้เพราะว่า มัน กิเลสมันอยู่ภายในใจ มันไม่ได้อยู่ข้างนอก มันจึงมีอำนาจที่จะ ทวงสิทธิ์ ของมัน นะอันนั้นเราได้อัตภาพขันธ์ห้ามานี่ก็ไม่พ้นเหมือนกัน วันหนึ่งมันก็คอยทวงถามรอเรื่อยแหละโผล่หน้ามาถามเรื่อย ที่จริงมันเริ่มถามมานานแล้ว เห็นผมงอกเส้นแรกเนี่ยมันก็เริ่มทวงถามแล้ว เห็น ผมงอกไหมเห็นรอยเหี่ยวย่นไหม เห็นคนแก่เป็นยังไงคนเจ็บคนตายเป็นยังไงอย่างนี้นะ บางที พญายมบาลท่านก็จะ ถามอย่างนี้นะ เวลาเห็นผมงอกรู้สึกยังไง เวลาเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายนี่รู้สึกยังไง นะ ถ้าบอกว่าอ้าวไม่รู้สึกอะไรเลย นั่นแหละก็ลงไป อบายภูมินั่นแหละนะ แต่ถ้าเห็นแล้วเกิดความสลดสังเวชขึ้นมาเห็น การทวงสิทธิ์ของมันขึ้นมาเนี่ยมันเกิดความ สังเวคะขึ้นมา คือเกิดความ กล้าหาญแหละเกิดความตระหนักรู้ ว่าโอ้ชีวิตของคนเราเนี่ยมัน ถูกทวงสิทธิ์อย่างนี้อยู่ล่ำไปนะ เหมือนกับคนทวงหนี้เราแหละ ถ้าเราติดหนี้เขา วันใดวันหนึ่งเขาก็ต้องทวงเราอยู่ดีแหละไม่ช้าไม่เร็ว ไม่กลางเดือนก็สิ้นเดือนไม่สิ้นเดือนก็กลางเดือนอยู่อย่างนั้นนะ มันเป็นหน้าที่ของเขาที่เราต้องทวงหนี้สินนะ ไม่ต่างกันนะ เวลาที่ขันธ์ห้ามันทวงสิทธิของมันเนี่ย มันก็ทำหน้าที่ของมัน หน้าที่ในการทวงสิทธิโดยชอบธรรมของเขา อันนี้คือมาร อย่างที่สอง ทวงสิทธิ์ ทวงสิทธิ ทวง ตามหน้าที่ของเขา นั่นไปสู่ความเสื่อม นั่นขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นมารยังไง เป็นมารก็เพราะว่ามันขัดขวางในการทำคุณงามความดีเราแหละ อย่างเราจะทำคุณงามความดีต่างๆอย่างนี้ มันก็เกิดเจ็บป่วยขึ้นมาอย่างนี้นะ เกิด สิ่งที่มัน ไม่ค่อย นะ สมปรารถนาเราขึ้นมาอย่างนี้ อย่างญาติโยมเนี่ยจะไปทำบุญนะมีโยมจิตอาสาของวัดเนี่ย ขณะจะไปทำบุญแท้ๆนะ ว่าจะเอามะปรางนั้นมายงชิดนั้น มา ทำเป็นน้ำปานะถวายพระเณร ปรากฏว่าก็ไปปีนต้นไม้นะ ปีนก็ร่วงลงมาทีนี้โอ้ ใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าขันธมารแหละ ร่วงลงมาก็เดี้ยง หลังหัก รอผ่าตัดนะ นี่เป็นขันธมารนะ ขันธมารก็มันขัดขวางอย่างนี้แหละต่อไปก็ต้องนอนพักอย่างน้อย6 เดือน ก็คิดว่า6 เดือนเนี่ยมันเป็นเวลาที่ ขันธมารมันทวงสิทธิ์เรา มันทวงสิทธิ์โดยชอบธรรมของมัน นะ ขัดขวางจะไปทำคุณงามความดีอะไรก็ไม่ได้ละทีนี้ ก็ต้องนอนแอ่งแมงอยู่นั้นนะ อันนี้คือ สิ่งที่มันแสดงให้เราเห็น ซึ่งทุกคนก็ ต้องเจอนะ ขันธมารเนี่ยนะ ถ้าจะว่าไปแล้วขันธ์ทั้งห้านี่เราหนีไม่พ้นหรอก แต่ตอนนี้แค่ว่า มารมันยังให้โอกาสเราอยู่ มารบางตัวยังให้โอกาสเราอยู่ อย่างขันธมารบางคนอาจจะเจ็บออดๆแอดๆละ แต่ว่าก็ไม่มาก ยังให้โอกาสเราได้ทำคุณงามความดีอยู่ หรือว่าความตายเนี่ยมันยังมาไม่ถึงอะไรนะ มันก็ยังให้โอกาสเราอยู่ ถึงว่าเนาะวันศีลวันพระนี่ท่าน ผู้รู้ทั้งหลายบัณฑิตทั้งหลายท่านก็หันมาฝึกตน ให้เรานั้นหลุดพ้นจากอำนาจของ มารเหล่านี้ได้นะ ดังนั้นมารทั้ง5ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเรานั้นต้องเจอแหละ นะไม่ว่าจะเป็นกิเลสมารขันธมาร อภิสังขารมาร เทวปุตตมารแล้วก็มัจจุมารคือความตาย นะ มี เรียกว่าหลอกลวง ทวงสิทธิ์อันที่สอง อันที่สาม อิทธิพล กลมารยาแล้วก็ล่าสังขาร นะหลอกลวงทวงสิทธิ์อิทธิพล กลมารยาล่าสังขาร อันนี้คือมารทั้งห้า วันนี้ก็คงพูดได้สองมารนี่แหละ ว่ามีการหลอกลวงก็คือตัวกิเลสมาร ไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลงก็ตาม นั้นพวกเราก็ให้ รู้พยามารอย่างนี้นะ ว่าเราจะให้มันหลอกลวงมีอำนาจเหนือจิตเหนือใจเรานี้ได้นานมากสักเท่าไหร่ เราถูกมันหลอกมาแล้วกี่ภพกี่ชาติ นะเอามันออกจากใจของเราให้ได้นะ เพราะอะไรเพราะถ้ายังถูกหลอกลวงอยู่เราก็ต้องมาเวียนเกิดเวียนตายกันอยู่ มีขันธ์ห้าขันธ์สี่ขันธ์หนึ่งกันอยู่ ถ้ามีขันธ์ห้าขันธ์สี่ขันธ์หนึ่งก็ไม่พ้นจากการทวงสิทธิ์ทีนี้ เขาก็มีหน้าที่สิทธิ โดยชอบธรรมในการทวงสิทธิ์ของเขา ทวงสิทธิ์นะ อันนี้ก็พูดถึงตัวทวงสิทธิ์นี้นะ ให้พวกเราได้ นำไปพินิจพิจารณากัน นะว่าในระหว่างวันเนี่ยเราถูกพญามารเหล่านี้มันเล่นงาน ยังไงบ้างถูกอะไรมันเล่นงานบ้าง เราอาจจะชนะมันไม่ได้หรอกอย่างเช่นขันธมารอย่างเงี้ยรู้อยู่ว่ามันต้องเสื่อมไปแหละ แต่ว่ากิเลสมารอย่างเงี้ยสิ่งที่มันจะติดจิตติดใจเราไปเนี่ย อันนี้เรามีทางที่จะชนะมันได้ พอชนะกิเลสมารแล้วขันธมารลูกน้องมันเนี่ยก็ไม่เกิดขึ้นละ ชนะลูกพี่ชนะตัวเป้งตัวบอสมันได้ นะตัวลูกน้องมันก็กระจัดกระจายละทีนี้ นะอันนั้นเนี่ยก็อยู่ในทางของเรานั่นแหละในทานศีลภาวนา ในศีลสมาธิปัญญาของเรา ดำเนินไปในแต่ละวันแต่ละหน้าที่ของเราไป ในความเป็น อุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณรเนี่ยนะในการทำหน้าที่ของเรา นะทำหน้าที่ของเราให้มันดีนะ นั้นก็ฝากพวกเราเอาไว้ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน